แม่แปมโอ้โห น่ารักมากนะครับผมเมื่อกี้ร้องเพลงตามได้ด้วยนะก็วันนี้จะบอกว่าดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาเจอ Kids and Mom ทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้วันแม่ปีนี้นะครับผมแม่แม่ลูกๆทุกคนนะครับมีความสุขมากๆครับแล้วก็ขอให้อย่าลืมนะครับแสดงออกความรักคุณแม่เยอะครับใครที่เป็นลูกๆนะฮะอย่าลืมไปหอมแก้มไปกอดท่านนะครับเหมือนกับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมอยู่ใกล้แม่นะ ผมจะเข้าไปอ้อนแม่ แม่ ขอตังค์หน่อยดิ นะครับผมก็มีเรื่องประทับใจกับคุณแม่เยอะแยะมากมายครับแต่มีเรื่องนึงที่ผมจำได้ ขึ้นใจมากๆถึงทุกวันนี้ คือประมาณผมประมาณอายุประมาณ7 ขวบนะครับประมาณนั้นไม่เกิน ทุกวันเนี่ยหลังกินข้าวเสร็จเนี่ยก็มีการแบบว่าคุณแม่ถามว่าแปรงฟันหรือยังนะครับผมแต่วันนั้นครับผมแบบว่ากินข้าวเสร็จแล้วผมก็ซนไปปีนต้นไม้อยู่ปีนต้นไม้ตรงหน้าบ้าน ปีนปุ๊บเนี่ยแล้วแม่บอกว่ามันเป็นเวลาที่แปรงฟันเดี๋ยวฟันผุ แม่ก็เลยเอาแปรงสีฟันเนี่ยไปหยิบยาสีฟันให้ ถือน้ำมาแก้วหนึ่ง มาแปรงให้เราบนต้นไม้ นั่งอย่างเงี้ย แล้วเขาแปรงให้เราครับผมแปรงเสร็จปุ๊บเอาน้ำในแก้วยื่นมาบ้วนปากให้เราเป็นความรักที่แบบว่าคือ เป็นสิ่งที่ผมจำได้ถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นความน่ารักที่คุณแม่เนี่ยมีให้เราเสมอมาถึงแม้ว่าทุกวันนี้ผมจะอายุ 22 แล้วก็ตามแต่ว่าด้วยความที่ความรักของคุณแม่ นะครับผมยังรู้สึกว่าเราเหมือนเด็กเสมอก็เลยถามว่าการ แปรงฟันหรือยังลูก <laughs> ยังถามถึงทุกวันนี้ครับก็ดีใจครับผม มีเพลงเพลงหนึ่งเพลงนี้พูดถึงความรักที่ยาวนานมากๆแต่ว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยกล้าพูดออกไป เป็นความรู้สึกขี้อายของคนบางคนเหมือนกับตัวผม ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะอยู่กันมา3 ปีแล้วกับแฟนๆทุกคนนะครับ แต่มี บางสิ่งบางอย่างซึ่งผมไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้พูดกับหลายคนออกไปว่าผมรู้สึกยังไงกับเขา และวันนี้ ผมอยากจะบอกด้วยเพลงเพลงนี้ ใครร้องตามได้ช่วยกันร้องตามนะครับผม
ฉันก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ และก็ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน บนทางที่เราสองคน เดินผ่านไป รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอก ความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็น คิดดูอีกทีเก็บไว้ คงไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกที่ข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง ยังรออยู่ไหม ยังรออยู่ไหมครับ รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอก ความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ แค่คิดดูอีกทีเก็บไว้ คงไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกที่ข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คือคำว่ารักเธอ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยมีความรู้สึกขี้อายกับคนที่เรารักนะครับผมไม่กล้าพูดคำนั้นออกไป
ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกที่ข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง
คำว่ารักเธอ คำว่ารักเธอ
ขอบคุณครับ พูดไม่ค่อยถูกกันเองนะครับก็ ผมครับอย่างที่บอกว่า ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ตอนนี้กี่ปีแล้วครับผมตอนนี้ก็ คบกับแฟนมา3 ปีแล้วเหรอ หมายถึงว่าคบกันรู้จักกันมา3 ปีแล้วนะครับผมก็ดีใจที่ยังรักกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ จริงหรือเปล่า เสียงเบามาก นะครับผมจริงละมืออย่างนี้ รักเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะฮะก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ครับ กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของกันนะครับผมใครรู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของกันดูหน่อยเร็ว รู้หรือเปล่าจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวมีข่าวดีนะครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับใครที่อยากดูคอนเสิร์ตที่ศิลปินหล่อมากๆนะครับผม แล้วก็ความสามารถเนี่ยสุดยอดมากๆและมีโชว์พิเศษที่อลังการตระการตามากๆเนี่ยต้องมาดูครับกับกันแบนโชว์คอนเสิร์ต นะครับผมมาเจอกันได้ครับก็จะมีการขายบัตรในวันที่ 13 สิงหาคมนี้เป็นการ presale ก่อนที่แกรมมี่ไปเจอกันได้เลยแล้วก็มีการขายบัตรอย่างเป็นทางการนะครับ 16 สิงหาคมนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมคอนเสิร์ตจะมีขึ้นวันที่ 14-15 กันยายนนี้นะครับที่ Central World Life Arena ชั้น 8 นะครับไปเจอกันได้เอาละครับก่อนจากกันไป